สวัสดีครับ วันนี้ผม Bankruptzy จะพาไปชม สิบ อันดับประเทศที่กำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจหนักที่สุดในโลก รู้หรือไม่ว่าช่อง Bankruptzy สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจได้แล้วนะ หากใครชอบหรืออยากสนับสนุนสามารถลองส่งดูได้นะครับ หลายคนอาจคิดว่าวิกฤตเศรษฐกิจเป็นเรื่องของตัวเลข เป็นเรื่องของนักเศรษฐศาสตร์ หรือเป็นเรื่องไกลตัว แต่ในความเป็นจริง วิกฤตเศรษฐกิจคือเรื่องของข้าวหนึ่งมื้อ ค่าไฟหนึ่งบิล และเงินในบัญชีที่ลดลงโดยที่รายได้ยังเท่าเดิม วันนี้เราไม่ได้จัดอันดับจากความรู้สึก แต่ดูจากเงินเฟ้อ ค่าเงิน หนี้ประเทศ การว่างงาน และผลกระทบต่อชีวิตคนธรรมดาจริงๆ และที่สำคัญตอนท้ายคลิป เราจะมาคุยกันตรงๆว่าประเทศไทยของเราอยู่ตรงไหนในวิกฤตเศรษฐกิจโลกครั้งนี้ หากทุกท่านพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้หน่อยนะครับ อันดับที่ สิบ ปากีสถาน ปากีสถานเป็นประเทศที่อยู่ในภาวะเกือบล่มมาหลายรอบ ปัญหาหลักคือหนี้ต่างประเทศสูง เงินสำรองต่ำ และต้องขอความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ค่าเงินรูปีอ่อนค่าทำให้ราคาน้ำมัน อาหารและของจำเป็นพุ่งขึ้นทันที ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาในปากีสถาน เงินเดือนอาจจะยังเท่าเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือคุณต้องคิดหนักขึ้นทุกครั้งก่อนใช้เงิน ค่าเรียนลูก ค่าอาหาร ค่าเดินทาง กลายเป็นสิ่งที่ต้องเลือก ไม่ใช่เรื่องปกติอีกต่อไป ภาพนี้ถ้าเราลองมองกลับมาที่ประเทศไทย หลายๆคนเริ่มรู้สึกคุ้นแล้วใช่ไหมครับ อันดับที่ เก้า ไนจีเรีย ไนจีเรียเป็นประเทศที่มีทรัพยากรมหาศาล แต่ประชาชนจำนวนมากกลับยากจน ค่าเงินไนราอ่อนหนักมาก เงินเฟ้อสูง ค่าอาหารเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คนจนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ รายได้จากน้ำมันไม่กระจายลงสู่คนส่วนใหญ่ ขณะที่ค่าครองชีพพุ่งขึ้นทุกวัน คนไนจีเรียจำนวนมากต้องใช้เงินเกือบทั้งหมดไปกับอาหาร ไม่เหลือเงินออม ไม่เหลือเงินวางแผนอนาคต นี่คือเศรษฐกิจที่คนทำงานหนักขึ้น แต่ชีวิตกลับไม่ได้ดีขึ้นเลย อันดับที่ แปด อียิปต์ อียิปต์เผชิญปัญหาค่าเงินอ่อนหลายรอบในเวลาไม่นาน เงินปอนด์อียิปต์อ่อนค่า ทำให้สินค้านำเข้าแพงขึ้นทันที ตั้งแต่อาหารยันพลังงาน สิ่งที่น่ากลัวคือ ค่าเงินที่อ่อนไม่ได้ทำให้คนจนทันที แต่มันทำให้คนตกชั้น จากชนชั้นกลางกลายเป็นคนที่ต้องระวังทุกบาททุกสตางค์ และนี่คือความรู้สึกที่คนไทยจำนวนมาก เริ่มสัมผัสในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อันดับที่เจ็ด ตุรกี ตุรกีเจอเงินเฟ้อสูงต่อเนื่องหลายปี ค่าเงินทรุด เงินเดือนขึ้น แต่ราคาของขึ้นเร็วกว่า คนจำนวนมากไม่กล้าเก็บเงิน เพราะถ้าเก็บไว้ พรุ่งนี้อาจจะมีค่าน้อยลง เมื่อคนไม่เชื่อเงิน เศรษฐกิจทั้งระบบจะเริ่มสั่นคลอน และเมื่อความเชื่อมั่นหายไป การฟื้นตัวจะยากกว่าที่คิดมาก อันดับที่หก ศรีลังกา ศรีลังกาคือบทเรียนสำคัญของโลก ก่อนประเทศจะล้มละลาย ทุกอย่างดูปกติ ร้านค้าเปิด คนยังใช้ชีวิต แต่ปัญหาสะสมมานาน ทั้งหนี้สะสม เงินสำรองต่ำ และการบริหารงานจากรัฐบาลที่ผิดพลาด วันหนึ่งเงินหาย น้ำมันไม่มี เศรษฐกิจหยุด วิกฤตไม่ได้มาแบบเสียงดัง หรือส่งเสียงให้เรารับรู้ล่วงหน้า แต่มันมาแบบเงียบๆ มาเรื่อยๆ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ประเทศไทยต้องจับตาเรื่องเศรษฐกิจอย่างจริงจัง และดูศรีลังกาเป็นตัวอย่าง อันดับที่ห้า เลบานอน เลบานอนคือหนึ่งในกรณีที่เจ็บปวดที่สุด ระบบธนาคารแทบล่ม เงินออมของประชาชนหายไปจากระบบ เงินเฟ้อรุนแรง ค่าเงินแทบไม่มีค่า คนที่เคยมีเงินเก็บ กลายเป็นต้องเริ่มต้นใหม่ วิกฤตแบบนี้ไม่ใช่แค่ทำให้จน แต่ทำลายความเชื่อใจต่อทั้งประเทศ และทำให้ประชาชนในประเทศต้องลำบากมากขึ้น อันดับที่สี่ อาร์เจนตินา อาร์เจนตินาเป็นประเทศที่ประชาชนไม่เชื่อเงินของตัวเอง เงินเฟ้อระดับหลักร้อยเปอร์เซ็นต์ คนแห่ใช้เงินดอลลาร์แทน เงินเดือนขึ้นทุกปี แต่ซื้อของได้น้อยลงทุกปี เมื่อเศรษฐกิจไม่มีเสถียรภาพ การวางแผนชีวิตก็แทบเป็นไปไม่ได้ ประชาชนต้องตกระกำลำบาก ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่เศรษฐกิจจะกลับมาดีเหมือนเดิม อันดับที่สาม ซูดาน ซูดานนั้นเผชิญกับสงคราม พร้อมกับเศรษฐกิจพังไปพร้อมๆกัน ระบบรัฐล่มสลาย อาหารขาดแคลน เงินแทบไม่มีค่า ประชาชนจำนวนมากไม่ได้คิดเรื่องรวยหรือจนแล้ว แต่คิดว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรกินไหม พรุ่งนี้ชีวิตฉันจะเป็นอย่างไร และจะมีทางรอดไหม และนี่คือวิกฤตระดับชีวิตที่แท้จริง อันดับที่สอง เวเนซุเอลา เวเนซุเอลาเคยร่ำรวยจากน้ำมัน แต่การบริหารงานที่ผิดพลาดทำให้เศรษฐกิจพังยาว เงินเฟ้อรุนแรง ค่าเงินแทบไร้ค่า ประชาชนอพยพออกนอกประเทศนับล้านคน นี่คือบทเรียนที่ว่าทรัพยากรมหาศาลเสมือนแหล่งทองคำในประเทศ แต่การโกงกินการบริหารงานโดยรัฐบาลบริหารงานได้อย่างห่วยแตกและผิดพลาดขนาดนี้ไม่สามารถช่วยให้ประเทศมีความเจริญยั่งยืนได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถทำประเทศล่มสลายได้ภายในไม่กี่ศตวรรษ ถ้าประเทศไทยได้รัฐบาลแบบนี้ เชื่อเลยว่าอีกไม่กี่ปี ประเทศไทยจะล้มละลายอย่างแน่นอน อันดับที่หนึ่ง ซิมบับเว ซิมบับเวคือประเทศที่ค่าเงินล้มซ้ำแล้วซ้ำอีก เงินเฟ้อขั้นรุนแรง ธนบัตรกลายเป็นเศษกระดาษที่มีค่าน้อยกว่ากระดาษชำระ เมื่อเงินไม่มีค่า คนไม่ได้จนอย่างเดียว แต่สูญเสียศักดิ์ศรีการใช้ชีวิต สิ่งที่ล่มไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่คือความหวังของประชาชนชาวซิมบับเว สำหรับประเทศไทยยังไม่ได้ติดหนึ่งในสิบของประเทศที่มีวิกฤตหนักที่สุดของโลก แต่เรานั้นจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่เปราะบาง หนี้ครัวเรือนสูง รายได้โตช้า ค่าครองชีพสูง เอส เอ็ม อี ปิดกิจการอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยนั้นยังไม่ล้ม แต่ก็ไม่ใช่ประเทศที่ปลอดภัยเหมือนในอดีต วิกฤตเศรษฐกิจไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันสะสมทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด จนวันหนึ่งคนไทยส่วนใหญ่เพิ่งรู้ตัว แต่ตอนนั้นมันก็สายเกินไปเสียแล้ว หากเรายังได้รัฐบาลที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจบริหารประเทศและกำจัดคอร์รัปชันที่เกิดขึ้น รวมไปถึงทุนสีเทาต่างๆ ที่เราได้ยินกันมานับไม่ถ้วน หากเราไม่จัดการเรื่องพวกนี้ ไม่แน่ประเทศไทยอาจจะติดหนึ่งในสิบอันดับประเทศที่วิกฤตหนักที่สุดของโลกก็เป็นได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ สิบ อันดับประเทศที่มีวิกฤตเศรษฐกิจหนักที่สุดในโลก หากทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเล่ากันหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bankruptzy ไว้ด้วยนะครับ คลิปถัดไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ